สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับครูเน็กนะคะ ในวันนี้จะพาเด็กๆอ่านหนังสือมานะมานีในบทที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ เดี๋ยวเราไปอ่านในเรื่องกันเลย บทที่ ยี่สิบเก้า ครูประจำชั้นคนหนึ่งลากิจ ครูใหญ่จึงให้นักเรียนชั้นนั้นมาเรียนรวมกับชั้นที่ครูไพลินสอน ก่อนเลิกเรียนเป็นเวลาเรียนพละศึกษา ครูไพลินก็พานักเรียนลงไปหัดกายบริหาร และเล่นกีฬาในสนาม เมื่อเห็นนักเรียนเหนื่อยก็ให้หยุด นักเรียนชายคนหนึ่งจะเล่นต่อไปอีก เขาบอกว่าอยากออกกำลังกายมากๆ ร่างกายจะได้แข็งแรง โตขึ้นเขาจะเป็นตำรวจ ครูไพลินอธิบายว่า ออกกำลังกายมากเกินไปไม่ดี อาจเป็นโทษต่อร่างกาย ต้องออกกำลังแต่พอควร แล้วพานักเรียนไปนั่งพักผ่อนใต้ร่มไม้ ครูไพลินถามนักเรียนว่า โตขึ้นใครตั้งใจจะทำงานอะไร นักเรียนหลายคนบอกว่าจะเลี้ยงสัตว์ เช่น เป็ด ไก่ แพะ แกะ กบ และปลา บ้างก็จะทำไร่ทำสวน จะเป็นบุรุษไปรษณีย์และข้าราชการก็มี ชูใจพูดว่า ฉันจะเป็นหมอค่ะ ช่วยรักษาคนให้หายเจ็บป่วย ย่าบอกว่าได้บุญดี แต่ฉันเรียนไม่ใคร่เก่ง ครูไพลินบอกว่าไม่เป็นไร พยายามเรียนให้มากยิ่งขึ้น ก็จะเก่ง ฉันอยากเป็นครูอย่างคุณครูไพลินค่ะ เพราะครูช่วยให้คนไม่โง่ อ่านเขียนหนังสือได้และสอนให้เป็นคนดี มานีพูด ครูไพลินยิ้มและบอกว่า ดีจ้ะ ได้ช่วยให้ประเทศชาติเจริญขึ้น นักเรียนชายคนหนึ่งพูดบ้างว่า ผมจะเป็นชาวนาครับ เพราะพ่อผมเป็นชาวนา ครูไพลินพูดว่า ดีแล้ว เพราะชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ปลูกข้าว เลี้ยงคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทำให้ประเทศมีรายได้สำหรับบำรุงสิ่งต่างๆให้เจริญขึ้น ฉันจะค้าขายค่ะ จะหาสินค้าส่งไปขายต่างประเทศด้วย ประเทศของเราจะได้มีเงินมากๆ ดวงแก้วพูด นักเรียนหลายคนบอกว่าจะช่วยซื้อของ ครูไพลินจึงบอกว่า ดี เราเป็นคนไทยต้องช่วยกันซื้อสินค้าที่ทำในประเทศไทย สมคิดพูด ผมจะเป็นข้าราชการช่วยเหลือประชาชนครับ ครูไพลินว่า ดีแล้ว ประชาชนจะได้อยู่เย็นเป็นสุข ปิติยืนขึ้น พูดอย่างหนักแน่นว่า ผมจะเป็นทหารครับ ทหารแต่งเครื่องแบบ สวมหมวกเหล็ก ต่อสู้ ป้องกันประเทศ ทหารรักชาติมากที่สุดครับ นักเรียนหลายคนถามครูไพลินว่า ทำงานเป็นอะไร จึงจะแสดงว่ารักชาติมากที่สุด ครูไพลินพอใจมากที่นักเรียนต่างก็มุ่งหมายจะทำงานมีอาชีพกันทุกคน แม้ว่าเป็นเด็กแต่ก็รักชาติบ้านเมือง คนที่ทำงานอย่างซื่อสัตย์ ไม่รบกวนหรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน และช่วยกันบำรุงประเทศชาติ ก็เป็นคนรักชาติทั้งสิ้น ทุกอาชีพมีความสำคัญเท่าเทียมกัน ครูไพลินพูดและอธิบายต่อไปว่า คนเป็นหมอช่วยรักษาพยาบาลผู้เจ็บป่วย ชาวนาปลูกข้าวให้คนกิน พ่อค้าแม่ค้าช่วยให้มีรายได้บำรุงประเทศมากขึ้น ตำรวจคอยรักษาความสงบไม่ให้ผู้ร้ายมารบกวน ครูช่วยสอนให้คนฉลาด ทหารต้องทำงานเสี่ยงอันตราย สละชีวิตเพื่อป้องกันประเทศ เพื่อให้ชาติอยู่รอดปลอดภัย ไม่ยอมให้ใครมาทำลายชาติของเราได้ สมคิดหันไปถามปิติว่า เธอจะเป็นทหารไม่กลัวตายหรือ ไม่กลัว ปิติตอบหนักแน่น พร้อมทั้งทำท่าควักปืนยิงและทำเสียงปืนด้วย เพื่อนๆพากันหัวเราะขำปิติ จบไปแล้วนะคะเด็กๆ ฝากเด็กๆกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ